กรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐมีอยู่ ยี่สิบหก คน ต้องลาออกอย่างน้อย สิบสี่ คนจึงจะเปิดช่องให้มีการเลือกกรรมการบริหารพรรคใหม่ทั้งชุด หากกรรมการบริหารลาออกไม่ถึงครึ่ง หัวหน้าพรรคก็จะแต่งตั้งคนใหม่มาทำหน้าที่ได้ จนกว่าจะมีการเลือกตั้งแทนตำแหน่งที่ว่างใน เก้าสิบ วัน นี่เป็นเงื่อนไขสำคัญทำให้การประชุมคณะกรรมการบริหารพรรควันพรุ่งนี้ยังไม่มีวาระเรื่องการปรับโครงสร้างกรรมการบริหารเพื่อทอดสะพานไปสู่การปรับโครงสร้างพรรค ก่อนหนังสือเชิญประชุมจะปรากฏออกมามีข่าวว่าพลเอกประวิตร วงษ์สุวรรณหัวหน้าพรรคพลังประชารัฐพยายามต่อสายเกลี้ยกล่อมให้กรรมการบริหารที่มีชื่อว่ายื่นหนังสือลาออกไว้เกือบสิบคนเปลี่ยนใจและปรากฏว่ามีคนเปลี่ยนใจรับปากกับพลเอกประวิตรไว้ ทำให้กลุ่มที่เคลื่อนไหวพยายามเลื่อยขาเก้าอี้เลขาธิการพรรคมีเสียว เมื่อกรรมการบริหารลาออกไม่ถึงเกณฑ์ที่เป็นเงื่อนไขให้ต้องเลือกกรรมการบริหารพรรคชุดใหม่ กรรมการบริหารพรรคลาออกไม่ถึงกึ่งหนึ่งถือเสมือนเป็นการลาออกส่วนบุคคลอำนาจการขับเคลื่อนพรรคต่อไปจึงกลับมาอยู่ในมือพลเอกประวิตร การที่มีสื่อหลายสำนักลงข่าวว่าพลเอกประยุทธ์เรียกรัฐมนตรีที่เป็นกรรมการบริหารพรรคมาพบที่ทำเนียบรัฐบาลและที่บ้านพรรคขอให้มีการปรับกรรมการบริหารพรรคใหม่ด้วยวิธีการให้กรรมการลาออกเกินกว่ากึ่งหนึ่งเพื่อล้างบางกลุ่มธรรมนัส หากเป็นจริงถือเป็นการกระทำความผิดตามกฎหมายพรรคการเมืองมาตรา ยี่สิบเก้า และหากกรรมการบริหารลาออกและดำเนินการดังว่าก็ถือว่าความผิดสำเร็จตามมาตรา ยี่สิบแปด นี่เป็นข้อสังเกตของสมชัย ศรีสุทธิยากรอดีตกรรมการการเลือกตั้ง ทำให้มีคำถามตามมา นี่เป็นเหตุให้ต้องทอดเวลาเพื่อพ้นข้อครหาออกไปอีกระยะ ความพยายามเดินเกมกดดันให้เร่งเปลี่ยนโครงสร้างกรรมการบริหารพรรคในช่วงหน้าสิ่วหน้าขวานเพราะจะมีการเปิดประชุมสภามีกฎหมายของรัฐบาลรอการพิจารณาในเดือนพฤศจิกายนนี้วิรัช รัตนเศรษฐ์รองหัวหน้าพรรคและเป็นหนึ่งในกรรมการบริหารตั้งคำถามว่าใช่เวลาที่เหมาะสมหรือไม่การันตีได้อย่างไรว่าหากทำไปแล้วจะไม่มีแรงกระเพื่อมตามมา ชัยวุฒิ ธนาคมานุสรณ์รัฐมนตรีดิจิทัลและเป็นกรรมการบริหารพรรคยอมรับว่าแม้ขณะนี้ยังไม่มีการลาออกของคณะกรรมการบริหารพรรคแต่จำเป็นต้องปรับโครงสร้างเพราะรัฐบาลและพรรคพลังประชารัฐต้องเป็นเนื้อเดียวกันเดินไปด้วยกันหากพรรคพลังประชารัฐไม่ไปในทิศทางเดียวกับพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีพรรคก็ทำงานยาก การประชุมวันที่ ยี่สิบแปด ตุลานี้จะมีการพูดคุยกันอีกครั้งอย่างเป็นทางการว่าจะปรับแก้อย่างไร ถามว่าร้อยเอกธรรมนัสมีปัญหาหรือไม่คำตอบของชัยวุฒิคือมีถ้าไม่มีจะพูดเรื่องปรับโครงสร้างกรรมการบริหารพรรคทำไม ถามว่าการปรับโครงสร้างกรรมการบริหารพรรคกระทบพลเอกประวิตรหรือไม่ คำตอบคือใช่ และเป็นเหตุผลให้การปรับโครงสร้างกรรมการบริหารพรรคพลังประชารัฐครั้งใหญ่ต้องชะลอออกไป ตราบเท่าที่พี่ใหญ่ยังคงยืนจังก้าณมูลนิธิป่ารอยต่อ